อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะเต สาวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกลานิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ สิวลีจะมหาเถโรวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวลังพุทโธนโมพุทธายะสิวลีจะมหาเถโรวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะสิวลีจะมหาเถโรวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปฐวีคงคาปภุมาเทวะกมัง สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ